ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายในครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ แต่ว่าเราจะเฉพาะเจาะจงในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหาอยู่ในช่วงนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าสุดท้ายแล้วความรักความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมีการชัดเจนไหมนะคะ หรือว่าการที่คุณกับเขาเนี่ยมีปัญหาทะเลาะกันอยู่เนี่ยจะดีขึ้นได้ไหมนะคะ แล้วก็ความคิดของเขาเป็นอย่างไรเนาะดวงก็จะเป็นดวงในรวมเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คสถานการณ์ความรักในปัจจุบันของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีปัญหาอะไรกันเนาะ มาดูกันค่ะ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ที่กวางพูดมาเนี่ยไม่ตรงนะคะ ก็สามารถไปดูหัวข้ออื่นๆได้นะมาดูกันค่ะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Lover ค่ะ เมื่อไพ่ Lover ขึ้นมาค่ะ ก็บ่งบอกเลยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่ามันมีแรงดึงดูดค่ะ เวลาคุณอยู่กับเขาคุณรู้สึกดีมากๆเลย และเขาก็รู้สึกดีกับคุณเช่นเดียวกันนะคะ คุณสัมผัสได้เลยอะว่าเวลาเขาอยู่กับคุณ เขาก็ดูดีกับเราเนอะดูใจเย็นกับเรา ดูรักเราดีนะคะ ดูเข้ากับเราได้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่เวลาคุณเนี่ยห่างกันออกไปเนี่ย ความรู้สึกตรงนั้นเนี่ย มันจะไม่ดึงดูดแล้วนะ มันจะไม่ดึงดูดเหมือนตอนที่คุณอยู่ด้วยกันนะคะไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูต่อเนอะมีไพ่10เหรียญค่ะ แล้วก็ตามด้วย King of Cup นะคะ เมื่อ10เหรียญเนี่ยมากับ King of Cup เนี่ย ความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะไม่ใช่แค่คน2คน อาจจะเป็นคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวเขานะคะ ที่เขาอาจจะไม่ชอบเราก็เป็นไปได้นะคะ หรือเขาคนนี้อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็เป็นไปได้ค่ะ หรือตัวเราก็ได้นะ ที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยไม่ลงตัวนะมาดูกันต่อค่ะ ไพ่1ไม้ค่ะ1ไม้เนี่ยก็มาบ่งบอกค่ะว่าคุณกับเขาเนี่ย มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน เวลาเห็นหน้ากันก็ spark ตลอดเลยนะคะเวลาที่คุณห่างกันออกไปเนี่ยมันก็ดูไฟมอดเนาะแต่พอเวลาที่คุณเจอหน้ากันทีไรเนี่ยมัน spark กันเลยนะคะลองสังเกตใช่ไหม นะคะมาดูกันต่อมีไพ่5เหรียญค่ะตามด้วย Knight of Cups นะคะคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะธาตุน้ำก็มีราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกค่ะสามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะเป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ เมื่อไพ่5เหรียญขึ้นมาค่ะ กวางคิดว่าณตอนนี้ค่ะคุณมีความรู้สึกแย่กับความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ชัดเจนกับคุณอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ใส่ใจคุณเหมือนตอนที่อยู่ด้วยกัน นะเขาอาจจะไม่มีเวลาให้กับคุณเหมือนกับในช่วงแรกที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยต้องวิ่งตามความรัก วิ่งตามความรักตลอดเวลาวิ่งตามความรักนี่หมายถึงอะไรหมายถึงว่าเราเนี่ยอยากที่จะอยู่กับเขาอยากที่จะใช้เวลากับเขาอยากที่จะโทรหาเขาแต่เขามักจะไม่ว่าง ให้กับเรานะคะมันดูน่าน้อยใจไหม นะ หรือไม่ ตัวเราเนี่ยแสดงออกเลยอะว่าเราอยากอยู่กับเขาแต่ว่าตัวเขาเนี่ย ไม่ค่อยแสดงออกว่าอยากอยู่กับเราอะ มันมีความต่างนะคะเนี่ยเราเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องวิ่งไล่ตามเขาคนนี้ค่ะ เหมือนเขาคนนี้ไม่ค่อยได้แคร์ความรู้สึกเราสักเท่าไหร่นะแต่เวลาเป็นไงเวลาเขาอยู่ด้วยกัน2คนเป็นไง แคร์เนาะ take care ใช่ไหม นะมันเป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็ไพ่อัศวินถือถ้วยเนี่ยก็อาจจะบอกว่าคนคนนี้นะคะเขายังคงหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยๆอยู่นะชอบ flirt นะคะชอบจีบคนนู้นคนนี้คนนั้นนะคะแล้วเป็นคนที่เขา มันไม่ใช่แค่เขาจีบอย่างเดียวอะ ก็มีหลายคนเข้ามาหาเขาด้วยนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้ดูอีลุงตุงนางอะไรแบบนี้นะคะต่อมาค่ะเป็นไพ่8ดาบนะคะแล้วก็ตามด้วย4ดาบค่ะบางคนเนี่ยอาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะ คือเราอาจจะแสดงความแบบ น้อยใจมากเกินไปหรือว่าอาจจะเรียกร้องอะไรจากเขามากเกินไปจนเขาไม่โอเคแล้วเขาก็บล็อกเรา ก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าตัวคุณเนี่ยแหละรู้สึกว่าไม่เอาแล้ว ความสัมพันธ์นี้ไม่เอาแล้ว พอกันที บล็อกแล้วกัน แบบนี้ก็ได้นะคะแต่ถามว่าบล็อกไปแล้วอ่ะ ตัวคุณก็ ยังรู้สึกอยากที่จะปลดบล็อกถูกไหมคะอยากที่จะปลดบล็อกอยากที่จะกลับไปคุยกับเขาหรืออะไรแบบนี้มันยังมีความรู้สึกที่แบบค้างค้างคาคาอยู่ ตัวคุณอะ ยังมีความรู้สึกแบบค้างๆคาๆอยู่ว่า บางทีเนี่ย คุณก็คิดเนี่ยว่าเขาอะรักเราหรือเปล่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาอยู่กับเราอะมันรู้สึกดีมากๆเลยอะ การที่เขาอยู่กับเราเนี่ย เขาต้องรักเราแน่ๆเลยเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันสับสนอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลานะตอนนี้ค่ะ บางทีคุณก็คิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันถูกหรือยังนะ ที่บล็อกกันไปที่ไม่คุยกันไปนะคะหรือบางทีสิ่งที่กวางพูดขึ้นมามันเป็นแค่ความคิดก็ได้ที่คุณอยากจะบล็อกเขาอยากที่จะเลิกลากับเขาก็ได้ ใช่ไหม นะ ก็คือรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อไม่ได้หรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นแค่ความคิดว่าอยากที่จะจบกับเขาอะไรเงี้ยนะคะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าในครึ่งเดือนเนี้ย จะดีขึ้นได้ไหมเนาะนะคะแล้วก็ทำยังไงถึงจะดีขึ้นนะคะเอาเรามาดูกันต่อนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนได้ไหมนะคะแล้วก็จะเป็นยังไงบ้างในครึ่งเดือนหลังนี้นะคะกวางขอไพ่มานิดนึงค่ะ ใบแรกค่ะเป็นไพ่ Strength นะคะ ไพ่ The Sun ค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ ตามด้วย2ถ้วยค่ะว้าว แล้วก็10ดาบโอ้2ถ้วย10ดาบนะคะกวางขอขยาย10ดาบหน่อยค่ะ10ดาบหมายถึงอะไรคะ ขอขยาย2ถ้วยค่ะ โอเค อ่ะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ในครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไรนะ กวางขอแยกเป็นแบบนี้ก่อนนะคะก็คือ ความสัมพันธ์แรกก็คือโสดกับโสดนะโสดกับโสดก็คือแต่ว่ายังไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็มีปัญหากันทะเลาะกันนู่นนี่นั่นกันอาจจะไม่ได้คุยกันสักระยะหนึ่งก็ได้นะคะไพ่ก็ยังขึ้นมาบอกว่ามีโอกาสค่ะที่ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณจะได้กลับมาพูดคุยกัน ไม่ต้องห่วงเลยมีโอกาสที่ได้กลับมาพูดคุยกันนะคะแต่อยากให้คุณใจเย็นๆหน่อยเนาะอย่าใจร้อนนะคะอย่าแบบพ่อแง่แม่งอน เขากลับมาแล้วก็ยังคงงอนอยู่กลับมาแล้วก็ยังแบบเป็นเด็กๆอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้นะถ้าการกลับมาแล้วเราก็ต้องเปิดใจรับในการที่เขากลับมาแล้วก็พูดคุยกันอย่างสันติพูดคุยกันอย่างดีๆนะคะแล้วความรักความสัมพันธ์เนี้ยในอนาคตข้างหน้า ในอนาคตเนอะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ว่าในอนาคตมีโอกาสเพราะว่าไพ่ขึ้นมาเนอะมีโอกาสมากว่าความสัมพันธ์คุณจะลงตัวแล้วก็ชัดเจนในที่สุดนะคะ อันนี้คือโสดกับโสดนะ อย่าน้อยใจอะไรไปเยอะแยะนะคะไพ่ขึ้นมาค่ะ The Sun The Wheel of Fortune 2ถ้วยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆอยู่แล้วนะคะว่าคุณเนี่ยมีโอกาสที่เป็นคู่กันแต่อาจจะเป็นช่วงที่ กำลังเรียนรู้กันและกัน นะคะเรียนรู้กันและกันก็คือตัวเขาอาจจะอยากเรียนรู้เราไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะตัวเขาอะ มีความรู้สึกให้เราเต็มเปี่ยมแหละจริงๆอะ ไพ่อันเนี้ยก็คือไม่ต้องเปิดเพิ่มเลยนะในเรื่องของความรู้สึกนะคะว่าเขาอ่ะมีความรู้สึกให้กับคุณจริงๆนะคะแต่บางครั้งบางทีเราเอาแต่ใจเกินไปเราเด็กเกินไปเรางองแงเกินไปเขาก็รู้สึกว่าสับสนว่าคนที่ฉันคบอยู่เนี่ยคือแบบว่าเป็น a man a lady หรือว่าa child อะไรแบบนี้นึกออกไหมก็คือคบกับผู้ใหญ่หรือว่าคบกับเด็กอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นนะคะเราก็ต้องปรับตัวเนอะนะอ่ะโอเคนี่คือโสดกับโสดนะน่ายินดีมากๆเนอะอ่ะคราวนี้เรามาดูความสัมพันธ์ที่ เขาอาจจะมีใครหรือคุณอาจจะมีใครก็ได้นะคะ กวางมองว่าก็แน่นอนแหละความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันยังคงไปข้างหน้าไม่ได้เนอะมันยังคงไปข้างหน้าไม่ได้ถามว่ามีการกลับมาคุยไหมก็มีการกลับมาคุยทุกคนฟังอันนี้นะคะแล้วก็ไม่จัดกันนะ มีการกลับมาคุยมีการกลับมาพูดจากันนะคะการที่เขาหายไปอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งความลับของคุณเนี่ยค่ะ ที่แอบคุยกันหรืออะไรแบบนี้มีการเปิดเผยขึ้นมานะคะนะหรือว่ามีระแคะระคายให้กับคนอื่นคนของคุณหรือคนของเขาเนี่ยได้รู้นะคะทำให้เขาต้องระวังตัวมากขึ้นก็เลยไม่ได้กลับมาพูดคุยกับคุณก็เป็นไปได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะความรักความสัมพันธ์คุณแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะว่ามันไม่มีทางชัดเจนแต่ว่าอาจจะได้กลับมาพูดคุยกันได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะอ่ะอันนี้ก็คือความเป็นไปเป็นมานะในครึ่งเดือนหลังลองขอดูความคิดของเขาหน่อยค่ะความคิดของเขาที่มีต่อคุณค่ะ สนุกไหมลูก ฮะ สนุกไหม มาดูต่อนะคะ ความคิดของเขานะ มีไพ่ The World นะคะแล้วก็ Hierophant ค่ะตามด้วย Justice นะแล้วก็ Judgment แล้วก็9ดาบค่ะเขาเครียดนะในความคิดของเขาอะเขาเครียดกับการที่ทะเลาะกับคุณหรือการที่คุณเนี่ยห่างหายไปจากชีวิตเขาหรือแบบนี้หรือ เขาก็คิดเยอะคิดมากว่าความสัมพันธ์เนี้ยทำไมมันไม่ลงตัววะ <laughs> ทำไมมันไม่ลงตัวสักที นะคะตัวเขาอะอยากที่จะตัดคุณนะพูดจริงอันนี้ต้องพูดจริงว่าเขาอะอยากตัดคุณแต่ว่าเหมือนเขาอะก็ยังทำไม่ได้เขาก็ยัง move on เป็นวงกลมเช่นเดียวกันกับคุณค่ะเขายังนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลยจ้า <laughs> จริงๆเขานึกถึงคุณตลอดเวลาเลยนะคะส่วนความรักความสัมพันธ์ที่ เราอาจจะมาทีหลังหรืออะไรแบบนี้ ในกรณีนี้ค่ะเขาก็ยังมองถึงความถูกต้องถึงความอะไรแบบนี้เป็นหลักอยู่นะคะดังนั้นก็อาจจะต้อง ถ้าเกิดว่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้เราก็อาจจะต้อง move on นะนะ ความคิดเขานะคะเหมือนเขาเริ่มปลงกับสิ่งที่เราทะเลาะกันบ่อยๆอะค่ะนะอย่าให้ความรู้สึกมันเป็นแบบนี้เลยถ้ามันเป็นความรู้สึกแบบนี้ค่ะอีกหน่อยมันจะชาชินแล้วมันก็ โอกาสที่จะเฟดกันออกไปอ่ะมันมากขึ้นนะคะมันมากขึ้น ถ้ามีเวลาอยู่ร่วมกันเนี่ยค่ะใช้เวลาให้ดีที่สุดนะคะให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะฟังขอดูในความรู้สึกหน่อยค่ะโดยรวมๆหน่อยค่ะว่าความรู้สึกเขาเป็นอย่างไรนะคะ ลูกอย่าเตะกล้องหมอมีนะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะมีเด็กถือเหรียญมี High Priestess นะคะ Devil แล้วก็7ถ้วยแล้วก็5ไม้ ถ้าถามถึงคำว่ารักเนี่ยในไพ่ใบนี้มันอาจจะยังไม่ชัดเจนมากนักแต่มันเป็นความคิดถึงที่แบบว่ารุนแรงสุดๆเลยคือเฝ้าที่จะเจอเฝ้าที่จะแบบอยากจะมองหาอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณแบบทำงานที่เดียวกันเขาก็พยายามที่จะส่องคุณนะว่าคุณทำอะไรอยู่หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะมันเป็นอารมณ์แบบนั้นเลยบางทีเนี่ยเขามีจินตนาการด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีผ่านเรื่องราว18บวกในเรื่องบนเตียงมาแล้วเนี่ยเขาก็มักจะจินตนาการเรื่องของคุณกับเขานะคะ แบบนั้นแบบนั้นแหละนะคะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นไพ่ของความฝันหมดเลยค่ะ เนี่ยเป็นไพ่ของความฝันแล้วก็เป็นไพ่ของจินตนาการหมดเลยเธอคิดว่าเขาจินตนาการถึงเธอหนักขนาดไหนอะในการที่เธอไม่อยู่อะใช่ปะ เธอก็จินตนาการใช่ไหมฉันรู้ <laughs> อะเอาเป็นว่าเขาจินตนาการเรื่องของคุณแสดงว่าเรื่องของคุณเนี่ยยังคงอยู่ในหัวเขาเขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะ วางขอไพ่ข้อความหน่อยค่ะว่ามีข้อความอะไรที่เขาอยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ sorry not sorry ก็คือขอโทษแต่ไม่ขอโทษ เขาอาจจะมาในลักษณะนี้ค่ะเข้ามาพยายามที่จะขอโทษคุณนะคะนะในสิ่งที่เขาทำพลาดไปหรืออะไรเงี้ยแต่ในใจอ่ะ ไม่คิดที่จะขอโทษเลย <laughs> เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ถ้าคุณเจอคนที่แบบอีโก้หนักอาจจะแบบ คนธาตุดินหรือธาตุไฟอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะคะ นะมาดูกันต่อนะคะจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะก็ไม่จำเป็นที่ต้องทำอะไรให้เกิดเหตุการณ์ขอโทษอ่ะ ก็คือต้องเลี่ยงเหตุการณ์นั้นไปเลยมันจะได้ไม่ต้องมานั่งพูดขอโทษอ่ะคือเราก็ต้องทำดีให้กับกันเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจะมาทำผิดทำไม เนาะนะแต่แม่ค่ะเขาบอกว่า ในตอนนี้นะเหมือน มีความรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันขาดหายไป อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะที่ขาดหายไป มันก็แง่แหละเพราะเธอไพ่เนี่ยที่ออกมาความรู้สึกอ่ะเขาจินตนาการเรื่องของเธอทุกวี่ทุกวันนะคะ เขาก็ต้องรู้สึกแหละว่าเหมือนคุณเนี่ยขาดหายไปจากชีวิตเขานะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะตอนนี้เขาบอกว่าเขาอะไม่ไว้วางใจตัวเขาเองค่ะกลัวว่าตัวเองอะจะทำร้ายจิตใจคุณ ว่าไปนั่น <laughs> ดูพระเอกเนอะดูนางเอกเนอะ กลับมาคุยกันก่อนดีกว่าหล่อนกลับมาคุยให้รู้เรื่องกันก่อนนะคะมานั่งตรงเนี้ยมานั่งข้างหน้าเรามานั่งคุยกันก่อนนะคะ มาดูต่อนะคะเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราควรทำ เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้กวางบอกไปอะเรื่องขอโทษอะคือเราไม่จำเป็นต้องทำผิดตั้งแต่แรกอะ คือเราไม่จำเป็นต้องทำผิดตั้งแต่แรกคือเราก็ทำดีกับกันทำดีให้กันและกันเอาไว้เยอะๆนะคะนะจะได้ไม่ต้องมานั่งขอโทษอะไรขอโพยอะไรกัน ทีหลัง นะ มาดูต่อนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยที่จะ ลืมคุณเลยนะคะไม่เคยลืมคุณแม้วินาทีเดียวนะคะเขาอะคิดถึงคุณทุกเวลาทุกนาทีเลย นี่ก็คือเรื่องราวนะคะของชาวธาตุลมเอาขุดใหญ่เลยขุดใหญ่เลย กวางขอไพ่ข้อความที่เป็นแบบไทยหน่อยละกันนะคะสัก3ใบเนอะ เขาบอกว่าบางครั้งคุณเนี่ยก็จริงจังมากเกินไปค่ะเขาอยากให้คุณปล่อยวางบ้าง เขาบอกว่าเขาเบื่อกับการทะเลาะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องค่ะ อีกใบหนึ่งใบสุดท้ายนะคะเขาบอกว่า เขาอะชอบคุณนะแต่เขาอะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณจริงๆ อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ นะ แต่เราก็ชีวิตเราอะต้องมี limit เนาะบางคนเนี่ย อาจจะคุยกันมานานแล้วใช่ไหมแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาแบบอาจจะปีนึง2ปี3ปี เราต้อง set limit แล้วนะคะว่าเราจะอยู่กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรอมันเป็นการปิดโอกาสตัวเองนะ ถ้าเราเรียน mathematics อะ <laughs> เราก็ต้องสามารถคำนวณได้ความน่าจะเป็นอะเพิ่มโอกาสให้ตัวเองนะก็คือการหยุดกับคนคนนี้คนที่ไม่มีอนาคตกับเราเพื่อที่จะไปเริ่มต้นกับคนที่มีอนาคตกับเราในวันข้างหน้านะคะก็คือต้องรีบหยุดเพื่อที่จะสร้างโอกาสมากขึ้นพอจินตนาการออกเนาะอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของคุณค่ะ ในครึ่งเดือนหลังนี่แค่ครึ่งเดือนนะถ้าเกิดว่ามันไม่ดีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปใส่ใจมันนะคะก็ปล่อยทิ้งไปเนาะอย่าไปเครียดนะคะชีวิตเรามีเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะอ่ะวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์นะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะนะกวางไปก่อนค่ะบ๊ายบาย